สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เรามาพบกับปากกาหนึ่งเป็นคอลเลคชันสะสมนะ ตัวนี้เป็นปากกายี่ห้อ Cross นะครับ Cross ตัวนี้จะเก่าแก่กว่า Parker อีกนะ Cross ตัวเนี้ย1846 เห็นไหมครับ USA นะครับ1846 ถ้าเป็น Parker อยู่ที่ 1888 นะครับ แต่ว่าที่เราให้มารุ่นนี้พอเพราะรุ่นนี้เป็น rare item ที่มันหายากมาก เป็นปากกา Cross นะครับรุ่น Century 24K นะครับทองแท้ 24K นะครับ ตัวนี้มาพร้อมกล่องเห็นไหมครับ กล่องรุ่นใหม่เป็นมีแล้วนะ นี่เห็นไหมครับ เราก็หาซื้อเก็บเอาไว้ Cross USA 1846 นะครับ นี่มาพร้อมกล่องนะครับ แล้วข้างหลังมีใบประกันผู้นำเข้าครบชัดเจน ตัวนี้นะครับ Cross ตัวนี้ข้อดีของ Cross นะครับที่ผมไม่บอกให้ฟังก็คือว่าเป็นรุ่นที่เป็นรุ่นมาตรฐานพิมพ์นิยมของ Cross รุ่นที่ขายดีสุดของ Cross เลยครับ คือ Cross Century นะครับ รุ่นที่นี้เก่าแก่มาก สังเกตครับโลโก้เนี่ยนะจะเป็นนี่ครับคำว่า Cross นี่ครับเห็นไหมครับนะ Cross เดี๋ยวผมซูมให้ชัดๆนะครับ นี่คือโลโก้ Cross แล้วก็ USA นะครับ เห็นไหมครับ ชัดเจนเห็นไหมครับ ตัวนี้นะครับ Cross ทรงนะครับก็คือเป็นด้ามเป็นขีดๆตรงนี้จะเป็นขีดๆนะครับ แล้วก็สวยงามมาก ตัวนี้เป็นทองนะครับ จะมีรอยมือนิดนึง เดี๋ยวผมเช็ดนิดนึงก่อนให้สะอาดนิดนึงนะครับ เพราะว่ารอยมือ เป็นปากกาทอง 24K นะครับ สวยงามมาก มีใบ cer เขียนมีใบ cer ประกันอยู่ด้านนี้นะครับ นี่คือใบประกันอยู่ด้านนี้นะ เห็นไหมครับ ดูให้ดูนะครับ โอ้ สวยงามมาก ของจริงสวยกันในกล้องนี้นะครับ ผมบอกนิดนึงให้ฟังให้ชมนะครับ เพราะว่าให้ฟังว่า เนี่ยดูในกล้องยังสวยของจริงสวยในกล้องเงาวับเลยนะครับ ตัวนี้ใช้เป็นลูกลื่นนะครับ เป็นมาตรฐานเห็นไหมครับ ตัวนี้นี่หมุนลงมาปุ๊บหมุนลงมา เดี๋ยวผมจะแกะให้ดูนะครับ ตัวนี้ body คือแกะคือเปลี่ยนไซส์คือ ถอดที่หัวออกมานะครับ ถอดเบาๆดึงหัวมาโอ้เห็นของใหม่นั่นปักเลย ครับ ดึงหัวมาคือแบบเนี้ย ที่บอกว่าทองแท้หรือเปล่าไม่แท้นะผมจะให้ดูตรงนี้เนี่ยซูมให้ดูแล้วกันนะ เห็นไหมครับเนี่ยมันเป็นทองเลยครับ เนี่ยเป็นปลอกทองเนี่ยมันเป็นรอยนี่ทองทองทองเห็นไหมหมดเลยทองเลยนะ แล้วตัวนี้ข้างในเป็นสแตนเลสครับ แต่ว่าปลอกตัวนี้คือทองเห็นไหมครับเนี่ยที่บอกว่าทองคือทองอะไรคือ 24K คือตรงนี้ครับ แล้วก็ไส้ก็เป็นมาตรฐานหมุนก็คือมาตรฐานของ Cross ก็คือ Cross ตัวนี้ครับ Cross เห็นไหมครับ มิเนี่ย made in เนี่ยนะ made in China นะตัวนี้เป็น Cross ที่เป็น ปึกนะ ก็ สไตล์เนี่ยครับ นี่ให้ดูดีมากมีรหัสเนี่ยครับเนี่ย รหัสบิวนะครับ แล้วก็ใส่วิธีใส่ก็สวมง่ายๆครับสวมแค่นี้หมุน ลงล็อกนะครับ ตัวนี้คือของใหม่เอี่ยมแป๊กเลยครับ ผมขอถอดก่อน เป็นชั้นที่เอาเก็บเป็นคอลเลคชันสะสมนะครับ เป็นของหายากนะครับ เพราะว่าเนื่องจากตอนนี้ ทองราคาขึ้นมากสูง ผมก็ แบบนี้เก็บแบบนี้นะครับ เป็นของหายาก rare item นะครับแล้วก็มาพร้อมกับกล่องตัวนี้ มีแต่ว่าไม่มาพร้อมกล่องครับใบรับประกันของแท้นะครับ แล้วก็มีผู้นำเข้าอยู่ตรงนี้นะครับชัดเจนนะครับอ่ะ ครับก็ขอบคุณที่รับชมทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ